เราจะไม่เข้าหาเราจะไม่ตามถ้าเขาชอบเราจริงอ่ะ
ไม่เข้าหา
ก่อนจะแบบมีแบบแบบอะสวยมาก หอมมาก
ก็ได้อยู่
อะไรต่อ
อะไรของมึงเนี่ย
อยากให้ดอกไม้ก็คือตะโกนหน้าเสาธงฉันชอบเธอแต่คนก็รู้ทางฉันเอาเลิกกันก็คือชิบหายของฉัน
เธอคือความลงตัวของเขา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Brinkkty and เพราะว่าคลิปนี้เราจะทำ คิว แอนด์ เอ ความรักรวมคำถามจากทางบ้าน
ไปเข้าห้องน้
โอ้ย
ไปเลย
ไปเร็วไปไปอี
บอกเลยว่าคลิปนี้ใน คิว แอนด์ เอ เรื่องความรักเนี่ยเรารวมคำถามมาจาก follower ทางบ้านนะคะ แล้วเราก็คัดมาโดยทีมงานของ brinkkty ที่คิดว่าคำถามเนี้ยโดน เราก็เลยเลือกเพื่อนใน brinkkty and Friends มานะคะ เพื่อนทุกคนเนี่ยมีแฟนมาแล้ว คนไหนที่ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ยบอกไว้เลยว่ามันไม่มีผัวค่ะ คำถามเนี่ยมันก็จะมีหลากหลาย อาจจะแบบมีภาษาไม่สุภาพแต่บอกรู้ไว้เลยว่าปกติสนทนากันแบบนี้
หนักกว่านี้
เดี๋ยวเริ่มคำถามแต่ละคำถามเลยใครไม่สะดวกประตูอยู่ทางนั้นเดินออกแล้วเดินกลับมาคำถามใหม่ ใครชอบอย่าลืมว่ากดไลค์ไปนะคะ ใครจะตอบคนแรก
ไอ้ตูน
กูก็ได้ ประสาทแดกคบกันแล้วก็มีแต่แบบแบบห้ามนู่นห้ามนี่จำกัดสถานที่ที่เราไปบังคับให้เราทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาแบบในสิ่งที่เราไม่ชอบไปเที่ยวก็คือแบบอาดากูละหนึ่งใช้คำพูดหยาบคายเหมือนแบบงี่เง่าสุดๆแบบในทุกๆเรื่องอย่างเงี้ยตูนไม่เอาค่ะ
ความรักพวกแบบมีกฎอะ
เออใช่
กฎเยอะห้ามแยะ ยุ่งนู่นยุ่งนี่แบบ
ห้ามไปเที่ยวไปกี่โมงกลับยังไงอะไรยังไงคือห้ามทุกอย่างมีกฎทุกเรื่องทุกจิกยุ่มยิม
ทำไมเธอไม่ทำนู่นทำไมเธอไม่ทำนี่
เออ อ่ะแล้วความรักเนี้ยบิงไม่ไปต่อ
คือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนแบบขี้หวงแต่ว่าคือให้อิสระนะแต่ว่า
แดดตะกี้แดดแรง
เรารู้สึกว่าเราเป็นคนขี้หวงของคือเป็นคนแบบให้อิสระแต่ว่ารู้สึกว่าเรื่องหนึ่งเลยที่ไปต่อไม่ได้แน่นอนก็คือเรื่องแบบนอกใจหรือว่ามีคนอื่นหรือว่าเรารู้สึกว่าเขารักคนอื่นมากกว่าเราอ่ะคือเราไม่ได้อยากเป็นเบอร์ที่สองสามสี่แม่ไม่ให้ผ่านค่ะ
เยอะในที่นี้หมายถึงว่าต้องมีการรายงานว่าแบบออกจากบ้านแล้วนะตอนนี้เรียนอยู่นะตอนนี้กำลังแบบย้ายเสกนะแบบกำลังกินข้าวนะการที่แบบต้องรายงานแบบ
เหมือนหมอพร้อมอะแอปหมอ
อันนี้ก็คือผบตรไงที่ไม่ได้เป็นตำรวจแห่งชาติแต่เป็นผู้บงการตลอด
แบบนี้ปอมไม่เอกนะคะ
คือถ้าไม่เอาจริงๆนะคือแบบมีคนอื่นแบบจับได้คาหนังคาเขาคือมันเกินเลยคือมันแบบสุดใจยื้อสุดใจเยียวสุดใจยาคืออันเนี้ยไม่เอาว่าต่อให้มันจะกลับมาคุยกันหรืออะไรกันนะสุดท้ายเราแบบรู้สึกว่าเราไม่มีทางจะกลับไปรู้สึกเหมือนเดิมแล้วอะไม่เอฟค่ะห้ามเจ้าชู้นะคะห้ามเจ้าชู้นะคะ
มึงรายการ Brinkkty and Friends ไม่ได้รายการแบบจีบหนูหน่อยอะไรเงี้ย
ไม่ชอบคนจู้จี้จุกจิกแล้วก็แบบบังคับให้เราว่าแบบเราต้องทำนู่นนี่นั่นหรือแบบระเบียบคือแบบกูต้องเปย์ทุกอย่างชีวิตกูคือแบบเฮ้ยกูก็ไม่ได้เป็นคนเปย์ขนาดนั้นไหมแบบจะมาบังคับให้ทำทุกอย่างมันก็แบบมันไม่โอเคคือแบบโอเคทำได้นะเว้ยแต่คือถ้ามันนานๆอะมันจะรู้สึกแบบแบบมันไม่ใช่แล้ว
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไม่ใช่
โอเควันนี้ ซี เอส แต่วันหน้า ซี ซี ได้
ก็ก็เหมือนตูนบิงปอมเมลพิงเฟิร์น
ก็คือทุกคนรวมกัน
ข้อเดียวเหรอไม่ชอบคนขี้หึงไม่ชอบคนขี้ตามไม่ชอบคำถามว่าทำไมทำไมต้องไปก็คือปัจจุบันก็คือมันไม่มีไงแต่เกมกูไม่ชอบว่าถ้าไม่ชอบคือกูไม่เอาเลยกูมีพื้นที่ส่วนตัวเออไม่ชอบก็ไม่เอานะครับ
เยอะเลยว่ะ เอาจริงสิบปีที่แล้วรู้สึกว่าสวยมากก่อนจะแบบมีแบบแบบอะสวยมากหอมมาก
แต่มันเป็นเรื่องของอดีตไงก็รู้สึกว่าความรักมัธยมน่ารักดี
ก็เยอะเนาะ
ไม่รู้
แหมแหม แต่สมัยเรียนมัธยมก็แบบเวลามีคนมาจีบเราก็จะได้โรงเรียนแถวๆนั้นบ่อยพอเราได้โรงเรียนข้างๆมาปุ๊บเราก็จะยื่นต่อไปให้เพื่อนส่วนใหญ่คนแรกที่ได้มันจะเป็นอีพิงไอพิงโดน F ก่อนพอแล้วไอพิงได้โดน F ปุ๊บเพื่อนของแฟนไอพิงก็จะมา F คนต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็นเหมือนทอดๆพอเรามัธยมมาปกติเวลาเลิกเรียนอ่ะเออเราก็จะไปสยามแล้วก็แบบเดินจับมือที่สยามอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความรักสมัยก่อนเนาะคือเอาจริงๆมันน่ารักนะเออช่วงชีวิตหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยกูเคยสวยขนาดนั้นอะ
มันไม่ได้คิดไปเองครับ
แบบมันกำหมัดแล้ว
ความรักมัธยมของมึงบ้างเพราะว่าเราไม่ได้อยู่มัธยมเดียวกันไง
ความรักก็จะแบบอยากทำอะไรก็ทำอยากให้ดอกไม้ก็คือตะโกนหน้าเสาธงฉันชอบเธอแต่คนมาดูทางฉันเลิกกันก็คือชิบหายทั้งฉัน
อ่ะมึงมีไหมความรักความรักความรักมัธยม
แฟนคนแรกมห้าเออก็อยู่โรงเรียนหญิงล้วนแล้วก็คบผู้หญิงไงเพราะว่าตอนนั้นมันก็เออเนาะเรียนสามส่งจดหมายจดหมายแต่มันก็แบบผ่าน
คนจดหมายคืออะไรหรอ
ก็คือเขียนจดหมาย
ก็แบบเขียนจดหมายข้ามห้องอ่ะนึกออกป้าอยู่ในโรงเรียนอ่ะเข้าใจป้า
ก็ได้อ่ะแล้วมึงมีไหม
ก็มีเรื่อยๆนะ เห็นเยอะๆอย่างนี้
คือไอ้บิงมันมันฮอตช่วงมปลายมันจะมีอีบิงอีพิงที่แบบเป็นสมัยแบบคือเป็นช่วงที่มันจะต้องเฉิดฉายแล้วคือเวลาแบบผู้ชายกับผู้ชายแบบ
อ่ะคนสวยสุดบ้างคนสวยสุด
คนสวย
คือมันก็ปกติป่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความน่ารักหรืออะไรก็รู้สึกว่าเออก็คุยอะไรอย่างเงี้ย
กี่คนนะ
ไม่ถ้าคุยอะเยอะนะไม่รู้
ใช้นิ้วมือนิ้วเท้าก็นับไม่หมดคนเนี้ย
มันก็รู้สึกมันมีความสุขดีนะเว้ยมึงเพราะเหมือนกับว่าพอแบบตอนนั้นเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะเออเราก็ก็แบบใช้ชีวิตสนุกสนุกอะไรเงี้ยแต่พอโตมามันก็จะแบบต้องคิดเยอะต้องประกันตัวเองเยอะ
ก็เหมือนปอมก็คือก็อยู่โรงเรียนหญิงล้วนก็คือเขาผู้หญิงก็
ก็ตอนมหกก็น่ารักกุบกิ๊บอะส่งจดหมาย
ไปส่งที่บ้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ต้องให้เพื่อนให้คะแนนหรือว่าไง
ให้เพื่อนให้คะแนนไอ้ตูน
กูให้เจ็ด
ในแกนในแกนคืออะไรรู้ว่าข้างรักก็เรื่องหนึ่งกลัวเมียก็เรื่องหนึ่ง
กู balance ไง
กูว่ามึงห้า
เออแกประมาณห้าใช่
ห้าเต็มสิบ
ห้าอะเฟิร์น
กูว่าข้างๆหนูนะ
กูเก้าไป
เออ
ไอพิงเก้าเก้า
ไอพิง
ไอพิงเก้า
ปอมช่วงนี้กูกูเห็นแล้วกูรำคาญกูให้มันข้างมันสิบไปเลยไอเมล
กูให้ร้อย
เมื่อกี้มึงให้เต็มกี่คะแนนนะ
สิบ
กูให้มันร้อย
กูว่าพันเลยไอ้เหี้ยช่วงนี้เหมือนหุ้นขึ้นด้วย
กราฟมันพุ่ง
กราฟมันพุ่ง
ออร่ามันจะออกเลยค่ะ
อีพิงเหรอห้า
กูให้สอง
สอง
เอาไปสองเต็มสิบ
แต่เรามันคุยแบบโทรศัพท์แบบแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
มาชอบโทรหาเพื่อนเว้ยซึ่งตื่นเช้ามาก็จะเป็นสายบิงกลางวันเป็นไอ้บิงตอนเย็นเป็นบิงก่อนนอนเป็นบิงจนเมียกูถามว่าเออส่งตัวไอ้บิงมันยังไง
ส่งเสริมให้ชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ให้เราเป็นตัวเราในเวอร์ชันที่ดีขึ้น
เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องฝืนไม่ต้องดัดเยอะ
เออ
ของกูก็คือเดินไปพร้อมๆกัน
ก็เหมือนไอ้บิงกับไอ้ตูน สบายใจพูดได้หมดทุกเรื่อง
อืม ส่งเสริมพัฒนาให้แบบต่างคนต่างมีชีวิตที่ดีขึ้น
ตีเนียนค่ะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เอออีกแป๊บนึงก็อ๋อเธอเธอทำอะไรอยู่จบ
นี่งอ
ไม่งอ
ก็คือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะถ้าสมมติว่าแบบเราพยายามชวนเขาคุยให้ว่าเขายังตึงอยู่ก็เออแบบเออเธอ
ไม่แต่เสียงมันจะอาจจะไม่ใช่แบบนี้
เออ
ตัวอย่างอะไรแกเป็นแฟนมึงมึงลอง
งอมากมึง
เธอไปกินข้าวกันปะ
ไม่
เธอไปกินไหม
ไม่
ไม่ก่อนเขาอยู่เหรอ จริงๆต้องรู้ว่าแฟนเป็นคนแบบไหนก่อน คือบอกแป๊บเป็นคนที่โมโหแบบแป๊บแป๊บหายอ่ะคือกูจะง้อให้หัวชนฝาเลยเว้ยคือกูจะโทรจิกจิกยับยับแต่ว่ากูจะชอบมีสองร่างกูก็จะโทรแบบแบบว่าเออแกโกรธเหรอโกรธทำไมอ่ะ
เปล่าไม่
เออก็ได้กูไม่คุยกับมึง แล้วพอผ่านไปหนึ่งนาทีก็โทรไปใหม่ว่าเออมึงโกรธเหรอ โกรธทำไมอ่ะเออไม่คุยด้วยก็ได้เออเหมือนกับมันก็จะไล่กูอ่ะไม่ต้องโทรมาโทรมาทำไมเนี่ยกูบอกอย่าเซาซิแล้วพอมันมากูก็จะอีกแป๊บหนึ่งประมาณสองนาทีกูก็โทรอีกแกอย่าโกรธเขาเลยนะเขารู้สึกผิดไปแล้วจนมันโทรไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะแบบโอ๊ยกูหายโกรธแล้วอย่างเงี้ยเออก็คือจบ
กูไม่ได้ให้อภัย
คนแบบว่าชอบเนียนๆ คือกูเป็นคนง้อคนแบบไม่ค่อยเก่งอะแต่ว่ากูก็จะเนียนๆไปแบบอ่าเช่นซื้อเครื่องซื้อข้าวไปให้อะไรเงี้ย แล้วก็จะเนียนๆแบบเออกินข้าวยังอะไรเงี้ยแนวๆนั้น
อย่างเรามันก็แล้วแต่เรื่องอะว่าแบบเออเรื่องใหญ่เรื่องเล็กอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆแบบงอนกันปกติก็จะแบบเออเธอโกรธเขาหรออะไรเงี้ยปล่อยครับอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆคือเราก็ง้อคนไม่เก่งอะเนาะอย่างเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเราผิดจริงๆเราก็สำนึกผิดเนาะแต่แบบเออคนโกรธมันก็คงแบบก็เข้าใจอะก็เราทำผิด แล้วเราก็แบบเฮียทำไงดีวะเป็น step ตอนแรกคือซื้อดอกไม้คือผู้ชายมันก็คงไม่อินเราก็ไม่เก่ง แต่คือคนที่ช่วยเราง้อก็คือนี่เพื่อนก็แบบเอ้ยทำแบบนี้ทำแบบนี้สิก็คือสรุปจบด้วยการซื้อ แอล อี ดี ไปติดหน้ารถ
ก็คือเล่นใหญ่แบบเล่นใหญ่ชนิดที่แบบว่าเห็นแล้วคือมึงต้องดีอะไม่มึงคืออะไรรู้ไม่ทำให้ผัวโกรธตั้งแต่แรก
สมมติว่าแบบผมพูดมาอย่างนี้ถ้าเราเถียงไปรู้ว่าเขาจะโกรธกูเงียบกริบหลีกเลี่ยงการทะเลาะหลีกเลี่ยงการปะทะเพราะไม่ใช่อะไรคือก่อนหน้านี้ก็คือแบบมีช่วงที่เลิกกันมาเออค่อนข้างนานซึ่งทำมาทุกรูปแบบแล้ว
คือกูเป็นคนนิ่งๆง้อคนไม่ค่อยเก่งคือถ้าเรื่องไหนที่กูไม่ผิดจริงอ่ะกูจะไม่สนเลยแต่ถ้าเรื่องไหนที่ผิดก็จะแบบเอ้ยเธอแบบโกรธเขาหรอเขาขอโทษนู่นนี่นั่นแต่ว่ากูเป็นคนความอดทนต่ำคือถ้ากูง้อประมาณสองสามรอบอ่ะมึงไม่หายเรื่องของมึงแล้วกูก็จะเงียบจนมันแบบไม่งอแล้วหรอมันก็จะคุยกับกูเองเว้ย
ชนฉันเหรองอไงวะกูตัวเข้าแรก
แล้วเขาเอาไหมอะ
ไม่ตัวเขาแรกกูก็คือแบบว่าเธอเป็นไร พอคบประงมเลยแบบอยากกินอะไรไปกินของหวานไหมเพราะถ้ากินของหวานมันจะหายไปผู้หญิงอ่ะก็จะมีไอติมติดตู้ไว้ ไอติมเส้นแบบใหญ่ๆติดตู้ไว้พอแบบมันโกรธก็เอ้ยเธอกินติมป้าแบบเหมือน
แล้วมึงก็เดินไปหยิบเนี่ย
กูก็เดินไปควักควักให้มัน
ชอบผู้ชายหน้าคมแบบจะดูคนที่ตาเป็นหลัก
ใช่แหละหน้าคมแหละ
ก็ได้อยู่
อะไรต่อ
อะไรของมึงเนี่ย
ง่ายเลยชอบคนสักชอบคนตัวใหญ่แบบกำกามแล้วก็สักคือแบบ
อ้าหมวยตัวเล็ก
ชอบคนตาตีแล้วก็ตัวสูง
จริงๆแล้วชอบผู้ชายตัวสูงผิวเข้มอะไรเงี้ยแบดแบดอะไรเงี้ยคือแบบ
ชอบผู้ชายเรียบร้อยใส่แว่น
กูชอบคนผมยาวผมเซอร์ผมสวยผมสยายคือผมต้องแบบผิวอย่างเงี้ยชอบคนที่แบบมือสวยตัวสูงแล้วก็แบบสักตีได้ฝรั่งได้ไม่ติด
ผู้หญิงหรือเปล่า
มันก็เหมือนแบบคบกับผู้ชายนะเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะหญิงหญิงหรือชายหญิงอะแบบการดูแลรักษาความรักมันก็คือเหมือนกันไม่นอกใจใส่ใจไม่โกหก support ซึ่งกันและกันอันเนี้ยมันก็คือเหมือนเป็นวิธีรักษาซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้แค่กับหญิงหญิงอะไม่ว่าจะใครก็ตามอะมันก็คือวิธีเดียวกันในความคิดเรานะแบบสมมุติเราไปคบผู้ชายอะไรเงี้ยการที่เราทำตัวเนี้ยเราก็ยังทำตัวเหมือนเดิมการใช้ชีวิตการรักษาคำพูดคำจาเราก็คือเหมือนเดิมซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันคือวิธีการเดียวกัน
สวยเนาะ ให้กูลองบอกมึงปะมันชอบทำอะไรซ้ำๆเดินไปหาเขาซ้ำๆเข้าร้านนั้นซ้ำ
มึงใช้เข้าร้านเลยเหรอ ไปสถานที่นะ
ๆเออไปสถานที่เดิมๆเพื่อให้แบบว่ามันเกิด
ไปเจอ
การ
เออให้มันเป็น timing แบบ
สมมติว่าบิงชอบบาริสต้าร้านหนึ่งเราก็จะไปกินกาแฟร้านนั้นทุก
ทุกวัน
จากที่บิงไม่กินกาแฟเลยบิงก็จะจิบกาแฟทุกเช้า
ต่อให้มันจะไม่อร่อยมันก็จะไป
เหมือนตอนที่ไปญี่ปุ่นเสื้อผ้าไม่ได้เข้ากับแม่งเลยแม่งก็เข้าเหนือร้านนั้นไหน
เราก็ซื้อ
แล้วก็ซื้อแล้วก็แพงด้วยแล้วก็ไม่ได้ใส่ด้วย
แฟนเราก็ไว้ตรงนี้นะแต่ว่าไอ้เรื่องชอบมันเรื่องหนึ่งคือหมายถึงว่าเราก็เหมือนเราชอบดาราแล้วก็เอาง่ายๆคือปอแปะมันไม่ว่าค่อนข้างให้อิสระแล้วก็เหมือนกูไปชอบคนนี้แล้วใช้เงินไปช่วยเขาธุรกิจเขาให้แบบมันเจริญงอกงามมากขึ้นคือมีเป้าหมายเราก็พุ่งแค่นั้นแหละ
พี่ตูนหน่อยไง
story story
ความเป็นจริงคือมึงส่งสายตาค่ะ
อ่าใช่ใช่ถ้าเกิดอยู่มันก็คือจะเออส่งสายตาอยู่เฉยๆ
ยังไงสายตายังไง
ขอขอสายตาให้กล้องหน่อย
มันไม่ได้
ได้นิดนึงนิดนึง
เอาแก้วแก้วไอเทียนหอมมาให้อ่ะจำลองผับล่าสุดนี่เป็นแก้วได้
เข้าใจปะ
อ่ะเพลงมาเพลงมา
เพลงในผับ
อย่ากินเหล้าเยอะเพราะว่าถ้าเราต้องคิด
เราต้องเก็บทรง
เมาขนาดไหนเราต้องอึ๊บแบบเก็บเข้าไปให้หมด
อ่ะแล้วถ้าต้องเก็บทรงอ่ะไงต่อ
ถ้าเก็บทรงแล้วก็บางทีก็อาจจะแบบหันไปมองบ้างอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าตามันชนกันปุ๊บ
ก็เดี๋ยวมันก็เดินเข้ามาเองถ้ามันไม่เดินเข้ามาก็ปล่อยมันไปเราจะไม่เข้าหาเราจะไม่ตามถ้าเขาชอบเราจริงอ่ะ
เรียกว่าอ่อยแบบสวย
เออ
ว่าปกติกูไม่ค่อยอ่อยอ่ะคือกูจะมองเว้ยด้วยแบบหน้าหรือว่าสายตาแต่ว่าปกติไม่ไม่ค่อยอ่อยจริง
ๆแม่บอกแล้วไงว่าสวยแบบไม่จำเป็นต้องอ่อย สวย
ถ้าเราชอบเราจะแบบ ดี เอ็ม ไปอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าชอบผู้ชายคนนี้เรา follow กันอยู่เราก็จะแบบเขาไปเที่ยวลงรูปสมมติลงรูปหมาเฮ้ยพันอะไรอะแบบน่ารัก
อยากรู้แบบนี้ดอก
ทั้งที่แบบเอ้ยก็เห็นก็อยู่ก็ชิวาว่าแต่ขอให้กูได้ทักหน่อยว่าแบบ
มันใช่หรือเปล่านะ
มันใช่หรือเปล่า
แกโง่แกโง่
ถ้าเขามีใจหรือว่าอะไรเขาก็คงตอบตอบแบบมันก็ต้องมีบทสนทนาหลังจากนั้น
เขารู้สึกว่าเขาแบบไม่ค่อยอ่อยอะแต่ว่ามันก็จะมี step คือของเขาคือไม่กระตกกระตากจริงเพราะอะไรรู้ป่ะกูสะกิดเพื่อนอย่างเดียวเลยสมมติว่าคนเนี้ยแก เออแต่เราก็นั่งเฉยๆเราก็นั่งสวยๆไม่ต้องมองไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวเพื่อนจัดการให้หมด
ๆเหมือนเราไม่ชอบเธอ
ใช้เพื่อนไปดิว
เออจริงๆกูก็ไม่ค่อยอ่อยนะ มึงเนี่ยนะ
สวยอีกแล้ว
ไม่ไม่แต่ว่าแบบอะถ้ารู้จักกันหรือแบบมีไอจีก็จะใช้วิธีเดียวกับไอ้ปอมก็คือแบบ reply story หรือแบบชวนคุยต่อให้เขาจะตอบมาฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวกูหาเรื่องชวนคุยต่อ
กูรู้ของมึงใช้หมาเป็นตัวล่อ
ปล่อยหมาทิ้งไว้ แล้วแต่สถานสถานที่ถ้ากลางวันเนี้ยแบบไปเดินที่แบบ outdoor กูก็จูงหมาไปแล้วเดินตามกูมาคนก็ทักไอ้หมาพันธุ์อะไรอ่ะก็ได้พูดคุยแล้วแต่ถ้าตอนกลางคืนกูก็แบบเออกูจะใช้ตลกเข้าสู้หัวเราะไว้ก่อน
ไม่มีเหตุผลนะเนี่ย
แต่ทางที่ไม่ตลกกูแบบ
มันคนบ้าแล้วเดี๋ยวว่า
แล้วตอนคือมันไง
คือคือกูก็
โอบเลย
ไม่กูอ้าวไอ้เหี้ยรู้หมดไอ้ไม่กันถ้าเป็นกลางคืนก็แบบ
โยกย้ายเบาๆ
เออโยกย้ายเบาๆก่อน
การมองสำคัญ
เออใช่การมองสำคัญแบบมึงต้องหันบ่อยๆให้รู้ว่าเราหันมองมองให้รู้ว่ากูมองกูมองเงี้ยมอง
น่ากลัว
เลิกนับไปนานแล้วเพราะว่ากูมีแฟนคนเดียวมาสิบปีแล้ว
สี่คนนี้คนปัจจุบันคนที่สี่
โอ้ยเยอะ
เยอะสี่ห้าสี่
ปัจจุบันคนที่สาม
เรายังไงวะกูลืมไปหมดแล้ว
จำได้คนเดียวตอนนี้
ใช่จำไม่ได้คนเดียวแบบเราไม่จำเรื่องเก่าๆ
ก็ประมาณสี่
เออแต่กูกูก็อาจจะประมาณสี่เออใช่
สอง
สอง
ถ้าแบบว่าเป็นเราอ่ะเราก็ออกเลยเพราะเรารู้สึกว่าคนเราจะรักคนอื่นยังไงอ่ะให้มันดีและรักคนอื่นให้เป็นอ่ะเราต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนถ้าสมมติว่าเราอยู่กับตัวเราแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขอ่ะเราไปรักเขาเขาก็ไม่มีความสุขหรอกถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่มีความสุขก็คือออกเลยเพราะกูรักตัวเองให้เป็น
เออถ้าไม่ใช่คือแบบไม่เอาเลยไม่ถือว่ากูจะมีโอกาสคนเรามันสามารถผิดพลาดกันได้กูจะให้โอกาสสามครั้งอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบครั้งที่สามไม่ไหวแล้วจริงๆกูว่าไปเลย
พอพอมันเริ่ม toxic อ่ะกูจะชั่งตวงวัดแหละว่าคบหรือไม่คบอันไหนมีความสุขมากกว่ากันแล้วถ้าสมมติคิดได้แหละว่าเออแบบมันไม่ไหวแล้วก็จะเป็นคนมีความอดทนหนึ่งโอเคสองโอเคสามโอเคสี่โอเคห้าโอเครอบที่หกถ้าสมมติคิดแล้วว่ามันไม่โอเคก็คือตัดเลย
จริงๆอ่ะก็คือเป็นคนความอดทนสูงเว้ยแล้วกูก็ทนทนจนวันที่แบบ ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้ว
กูรีเลยมึงกูเหลี่ยมแล้วมึง move on ยังไงวะคือเราเป็นคนมีความอดทนมากแต่คือถ้าให้แนะนำอย่างนี้ดีกว่าคือถ้าเราเดินออกมาไม่ได้ก็ไม่ต้องแบบ force ตัวเองขนาดนั้นพยายามทำสิ่งที่แบบเออทุกวันนี้เราอยู่ได้ก็พออะไรเงี้ยไม่ต้องแบบไป force ตัวเองเฮ้ยฉันต้องมีความสุขเต็มที่เออเราก็เป็นเราอย่างเงี้ยเออแล้วเดี๋ยววันนึงมันก็แบบมีคนที่โอเคกับสิ่งที่เราเป็นเราเอง
เออคือเราก็เป็นคนทนไงหมายถึงว่าแบบก็ทนได้ก็คืออยู่ไปเรื่อยๆจะเลวจะร้ายหรือว่าจะแบบจุกจิกหรือว่าจะแบบเยอะอะไรแค่ไหนคือเราก็ทนจนแบบทนไม่ไหวจริงๆ
เรารู้สึกว่าหลายคนที่ยังไม่กล้า move on เพราะว่าแบบยังไม่กล้าไปเริ่มใหม่อยากใช้ชีวิตแบบเดิมแบบปกติอยู่รู้สึกว่าชินแต่ว่าบางทีคือถ้าสมมติอันนั้นเรารู้สึกว่ามัน toxic ในที่นี้คือมันไม่มีความสุขสัสๆเลยนะมึงทะเลาะกันทุกวันมีแบบเจ็ดวันมึงทะเลาะกันหกวันอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้า move on คือเราต้องกล้าที่จะเริ่มใหม่ไปทำกิจกรรมอื่นๆหรือว่าไปในที่อื่นๆไปกับเพื่อนหาอะไรทำอ่ะให้มันรู้สึกว่าตัวเองอยาก move on หรือแบบเริ่มต้นใหม่มากขึ้นนะรู้สึกว่าอันเนี้ยก็น่าจะเป็นวิธี move on ที่ดี
ไม่พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมอะไรแต่งมีลูก
โบ๊ท
กูสอง
สองคืออะไร
สองงานแต่ง
อยากมีลูกสองคนอยากมีลูกแบบผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนพอรู้สึกว่าแบบคือเราไม่เคยเลี้ยงเด็กผู้ชายเพราะว่าที่บ้านเป็นลูกผู้หญิงหมดเลยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากลองเลี้ยงเด็กผู้ชายส่วนผู้หญิงอะชอบอยู่แล้ว
แต่งงานนะอยากได้ธีมไหนอยากได้พูดไปเลยผู้ชายเขาดูอยู่
คือจริงๆไม่ได้มีธีมแบบจริงจังขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าให้เราคิดก็คืออยากได้งานแบบเป็นเราอะคือกูไม่เอาแบบ
พิธีกรมานั่งแบบเป็นพิธีการ
ลำดับอะไรเงี้ยคือกูจะเอาแบบบรรยากาศแบบเหมือนมีแต่เพื่อนกูแล้วก็แบบอาจจะเป็น sit down dinner ที่แบบสวยๆแล้วก็เป็นเพื่อนกูไปเลย
ธีมแต่งงานเรียบๆจริงๆชอบแบบริมทะเลอะไรเงี้ย
หัวคนอื่นเหนียว
งานแต่งกูลูกไว้ก่อนเพื่อนช่างแม่งก่อนส่วนลูกอยากจะมีสามคนอยากมีลูกแบบสามคนใช่แบบหัวปีท้ายปีเลยนะอยากให้เป็นเพื่อนกันไง
ไม่อยากมีลูกแล้วก็ยังไม่มี plan ในการแต่งงานใด
ๆถ้าธีมงานแต่งแบบเอาจริงๆแบบไม่มีอ่ะไม่ยังไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยอ่ะแต่ส่วนเรื่องมีลูกไม่คิดเหมือนกัน
เคยคิดเรื่องแบบงานแต่งแต่แบบคงแบบเรียบๆง่ายๆแล้วก็แบบมีแต่คนสนิทอะไรเงี้ยจริงๆอยากมีลูกอยากมีแบบสองคนแบบเป็นพี่น้องกันเพราะว่าเราก็แบบมีพี่น้องเนาะ
ธีม fairy แบบนิยายแบบออกมาในจากสวนอะอารมณ์แบบในในในหนังอะ
คอลัมน์
ก็อยากได้ธีมแบบในสวนแบบน่ารักน่ารักเหมือนว่าเราเป็นแบบนางฟ้าตัวน้อยๆอารมณ์เป็นทิงเกอร์เบลแล้วก็อยากได้แขกแขกไม่ต้องเยอะมากแขกแบบกรุบกริบกรุบกริบ
กล้องอยู่นี่
ส่วนลูกไม่อยากมีเพราะว่าแบบกูไม่พร้อมที่จะเสียสละจริงๆคือกูรู้สึกว่าการมีลูกมันเป็นการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตแล้วกูไม่พร้อมที่จะเสียสละ
ไม่แต่อีกอย่างหนึ่งที่กูคิดว่ากูแบบไม่อยากมีลูกคือรู้ป่ะคือด้วยแบบสังคมหรืออะไรหลายๆอย่าง
เออใช่
รู้สึกว่าเรากลัวว่าแบบเออเราจะเลี้ยงไม่ดีพอหรืออะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างแบบเออมันต้องคิดเยอะมากๆ
เราว่าใช้ชีวิตแบบเป็นเหมือนเพื่อนกันรู้สึกว่าทุกวันหนึ่งการเจอมันมันไม่มีความว่าน่าเบื่อคือหมายถึงว่ามันสนุกมันมีสีสันทะเลาะบ้างตีบ้างเออน่ารักบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือให้หลายๆมูดก็ทำในสิ่งที่คิดว่าอีกคนนึงเขาไม่รู้สึกอึดอัดอะแต่ต่างคนต่างมีกิจกรรมที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำด้วยกันแบบ ยี่สิบสี่ทับเจ็ดคือแยกกันอยู่บ้างหรือว่าไปอยู่เองใช้ชีวิตเองบ้างไม่ต้องตามกันเยอะเรารู้สึกว่าถ้าใช้ชีวิตแบบนี้มันก็จะไม่น่าเบื่อแล้วเราก็จะมีกิจกรรมทำด้วยไม่ขี้หึงมากมันก็เป็นอย่าง
ใช่เพราะถ้าขี้หึงมากมันก็ไม่ไหวป่ะมึงบางที
ให้อิสระเขาในความคิดหรือว่าการกระทำ
ไปกับเพื่อนเขาบ้างให้เขามากับเพื่อนเราบ้างไม่ได้ว่าชีวิตมึงแบบคบกันแล้วมึงอยู่กันสองคน
คือย้อนกลับไปข้อแรกคืออย่าข้อห้ามเยอะ
เอออย่าอย่าเอาง่ายๆอย่าเยอะ
สำคัญ
สำคัญ
ถ้ามองในชีวิตจริงอะคือเงินมันก็เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันแต่ว่าเรารู้สึกว่าไม่ต้องห่างกันเยอะมากคือให้มันมีความแบบใกล้ๆกันอะเออฐานะหรือการเงินอะไรเงี้ยมันก็นำไปสู่ความชอบหรือว่าไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกันเช่นสมมติว่ามึงเงินใกล้ๆกันอย่างเงี้ยมึงอยากไปเที่ยวไหนเขาก็สามารถไปเที่ยวได้เขาสามารถ joy กับ activity ที่อยากทำได้
มีเกลือก็น่าอยู่ด้วยกันได้แล้วกัดก้อนเกลือกินไงไม่ใช่มันก็สำคัญกันแหละมันก็ต้องสำคัญพอๆกันเพราะว่าเวลาเราทำอะไรมันก็เงินก็เป็นปัจจัย
ทำด้วยกันได้
คนนี้ก่อนเลยดีกว่า
ก็ดีก็ไม่จุกจิกก็มีเวลาเป็นของตัวเองเข้ากับเพื่อนเราได้
น่ารักไหม
มันไม่เอามันดู
ต้องให้มันดู ตามมึงอะตามมึงปากเก่ง
ดีดีเลิศประเสริฐศรียกไว้เหนือหัวขึ้นหิ้งใครแตะไม่ได้เราอยู่ข้างล่างเราจะไปทำอะไรก็ได้ ก็
เมื่อกี้เขาพูดเล่นนะ
ก็ถือว่าคนนี้แบบตอบโจทย์เพราะไม่เยอะเลยไม่เยอะจนบางทีแบบพี่กูงงว่ามึงน้อยเกินไปวุ้ย กูบอกเลยในทุกเรื่องแบบแบบไม่มีอารมณ์ร่วมกับมึงเท่าไหร่ต่อให้กูเหมียวเหมียวให้ตายก็คือไม่ไม่ตามไม่ toxic ไม่หงุดหงิด
ร้อยข้อให้ถูกกี่ข้อ
อ่ะถูกเวลาสักเก้าสิบหกแล้วกัน
ก็คือแฟนเป็นคนน่ารักถ้าตอนอารมณ์ดี แล้วก็เป็นคนตามใจแต่ก็
อืม
ขอให้หงุดหงิดน้อยลงหน่อยกูขอเรื่องเดียวเลยใจร้อนน้อยลงแล้วก็หงุดหงิดน้อยลงดูอยู่ก็ปรับปรุงนะ
อืม ถ้าน้อยลงแล้วจะทำไงต่อ
ก็รักไง
เออก็ดีก็ไม่มีอะไรมีจุกจิกบ้างคือแบบตอนนี้ก็แบบโตขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปนะเออทั้งสองคนก็แบบเหมือนคนละครึ่งทางก็แต่ก่อนกูก็สุดไงก็ต้องลดลงมาหน่อยแต่ก่อนเขาก็สุดของเขาเขาก็ต้องลดลงมาหน่อยตอนนี้ก็โอเคไม่มีปัญหาดีมาก
ปรับกันมา
ถ้านัดดูอยู่
ค่ะ กลับมาเร็วๆนะ
คนนี้ก็คือแบบลงตัวเอาจริงๆคือลงตัวในหลายๆเรื่องนะที่ผ่านมาอาจจะแบบไม่ได้เจอคนที่รู้สึกว่าใช่แต่คือคนเนี้ยมันใช่จริงๆเว้ยในเรื่องแบบเออพ่อแม่เขาพ่อแม่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจเหมือนแบบเป็น
นี่มันชอบวะ
safe zone ให้ได้ในหลายๆเรื่อง
พูดเลยถึงปอนหน่อย
เธอคือความลงตัวของเขา
คือทุกวันนี้เรามองแฟนเราเป็นเหมือนหมีตัวหนึ่ง คือเรามองเป็นเหมือนตุ๊กตาตัวหนึ่งของเราคือเรารู้สึกว่าแบบมันก็น่ารักในแบบของมันไง เอาจริงๆคือเรามองแฟนเราเป็นเหมือนสิ่งที่น่ารักสิ่งมีชีวิตที่นุบนิบคือแบบเรารู้สึกว่ามันมันมันตุ้ยมันอุ้มแบบมัน หนึ่งร้อยให้เก้าสิบแปดถ้าฝากถึงแกคือแกคือเจ้าหมี ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็มาตอบ คิว แอนด์ เอ ความรักกันแบบกรุบกริบก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะก็จะได้รู้ว่าเพื่อนแต่ละคนมีมุมมองในความรักเป็นยัง ก็จะได้รู้ว่าเพื่อนแต่ละคนมีมุมมองในความรักเป็นยังไงบ้างก่อนไปกูขอคำถามนี้ด้วยคำถามจากกูเองคือไหนๆกูก็เปรียบแฟนกูเป็นหมีแหละ
อืม
แต่ละคนเปรียบแฟนตัวเองเป็นอะไร
เหมือนกัน
หมีสีอะไร
มีเสียงตา
ของเขาเป็นหมีสีขาวในเรื่องแบแบแบบีแบแบเรียกแฟนว่าอะไร
ที่รัก
อย่างเดียวเหรอ
ไม่มีแบบที่รักแต่หลายเสียงถ้าสมมติว่าเราโกรธที่รัก
นี่
ถ้ามึงง้อถ้ามึงง้อ
อืม
ก็เป็นชื่อวอร์มอ่ะเป็นรูปหมีสีน้ำตาล
เรียกแทนว่าอะไรนะ
หมี
บี
ก็เปลี่ยนแฟนเป็นหมีเหมือนกันคือทุกคนจะใช้แบบอีโมจิรูปหมีสีน้ำตาลเว้ยก็เรียกกันแบบก็ที่รักแล้วก็แบบเออปอนครับอะไรอย่างเงี้ย
กูให้แฟนกูเป็นอัปปาก้าเพราะกูว่ามันน่าเหมือนอัปปาก้าแต่ถ้าสมมติว่าเรียกเรียกแฟนอะคือช่วงปีแรกๆอะเรียกแบบบีบีอะไรเงี้ยแต่ตอนแบบปีหลังๆมาอยู่ดีมันก็กลายเป็นอ้วนอ้วนกันสองคนอะมึงเขาก็เรียกกูอ้วนกูก็เรียกเขาอ้วน
ก็เป็นเจ้าหมีแบบยังมีเพราะว่าแขนมันแบบมันอ้วนๆแล้วเหมือนแขนเด็กแล้วมันแบบยังมียังมี
เปรียบกระตุย
เฮ้ยเอาดี
มันน่ารักเหมือนกระต่ายอ่ะ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด
แชร์